เห็นไหมล่อเอาเรือให้เขาเอาเรือมาผูกโคนพอเขาเอาเรือมาผูกโคนเสร็จเราก็จะได้กินโคนเขา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ก็เข้าเรื่องเร็วนิดนึงนะคือผมเนี่ยผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์ของผมใช่ไหมผมก็ไปเจอช่อง AI Let Go Stockfish เนี่ยผมก็เลยนั่งดูคลิปเขานั่งดูไปเรื่อยเพลินมากไปเจอแต้มแต้มหนึ่ง แต้มเนี้ยที่ผมกำลังจะมาให้คุณดูเนี่ยมันเหมือนบุกแบบปืนกลเลยทุกคนเพราะบุกแบบไม่ให้ได้หยุดพักเลยผมนึกว่าไม่ได้ดูหมากรุกไทยนึกว่านั่งดูหมากรุกสากลอยู่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับอันนี้คือสิ่งที่ผมกำลังบอกนะครับก็คือว่าแต้มแต้มนี้แหละ หมากฝ่ายแดงเนี่ยเขามีกำลังมากกว่าแล้วเขาก็ยึดพื้นที่ได้เยอะกว่าด้วยนะครับสังเกตง่ายๆไอ้จุดที่ทำให้เขาได้เปรียบคือตัวไหนนี่แท่นม้า เนี่ยสิ่งนี้เรียกว่าแท่นม้านะครับ แล้วก็ฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนในอนาคตเขาสามารถเปลี่ยนขึ้นมาเป็นโคนเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นปัญหาละอาจจะโดนจับกินฟรีในอนาคตแต่ตอนเนี้ย หลักๆที่เรามาดูกองกำลังกันนะม้าตัวนี้ได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้ขึ้นไม่ได้เลยครับม้าขาหักนะครับม้าตัวนู้นเนี่ยริมกระดานโอ้โหหนักเลยอันนั้นขึ้นไม่ได้เลยครับอันนั้นงานหยาบเลยครับ แต้มต่อไปคือสีแดงเดินสีแดงเนี่ยเขาเลือกที่จะหงายเบี้ย ไอตอนที่ผมนั่งดูผมก็แบบยิ้มเยาะกระหิ่มในใจหงายเบี้ยแล้วมันจะไปทำอะไรได้หลายคนก็คงคิดอย่างนี้พอหงายเบี้ยเสร็จสีขาวอ่ะ สีขาวมันเดินโคนมาผูกพอสีขาวมันเดินโคนมาผูกไอ้จุดนี้แหละผมว่าเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายอยู่ที่ว่าคุณเห็นหรือเปล่าคือถ้าคุณไม่คว้าโอกาสทองนะคุณไปเดินเรือเดินอะไรเซตทรงเนี่ยอันนี้อาจจะ คือยังเป็นต่ออยู่แต่จะทำให้รูปเกมเนี่ยมันยากมากยิ่งขึ้นไอ้จุดเนี้ย AI เขามองแล้วเขาตีเลยทันทีเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตีนะครับเขาตีโดยการเอาเบี้ยกินเบี้ยนะครับแต่เขาเอาเบี้ยหงายเนี่ยถอยลงมากินไอ้เราก็คิดว่าเบี้ยหงายที่หงายมาเนี่ย น่าจะไปทำเกมได้ดีกว่านี้แต่เราสำคัญผิดเพราะว่าเราแบบยังอ่านไม่ลึกพอไง ไอ้เบี้ยหงายตัวเนี้ยกินมาเสร็จเนี่ยคือเรือเป็นปัญหาใช่ไหมแน่นอนเรือเป็นปัญหาหลายคนก็ไม่ต้อง AI ก็ได้มนุษย์ก็คิดก็ได้คือยังไงก็ต้องเอาเรือกินเรือก่อนเพราะว่าสลัดปัญหาคือ เรามีปัญหาหลายอย่างไม่ว่าจะในชีวิตหรือในหมากเนี่ยเราก็ต้องเลือกแก้ปัญหาหน้างานที่มันดู เป็นอันตรายกับเราก่อนซึ่งเรือลำเนี้ยมันฟรีอยู่มันก็ตัดเรือทิ้งตัดเรือทิ้งเราก็เอาเรือกินเรือพอเรือกินเรือเสร็จตอนนี้ปัญหาของสีขาวคืออะไรปัญหาของสีขาวคือโคนนะครับโคนตำแหน่งนี้แล้วก็ม้าตำแหน่งนู้นหลายคนก็งงม้าไม่เกี่ยวอะไรพี่มันเกี่ยวเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าม้าเนี่ยมันเกี่ยวยังไงนะครับ ช็อตเนี้ยไอ้นี่ก็หัวใจสำคัญถ้าโคนสีขาวบอกว่า สีขาวบอกเดินโคนหลบ สมมุติว่าสีขาวเดินโคนหลบแต้มเนี้ยสีแดงอาจจะใช้ม้ากินเบี้ย ถ้าหลบแบบนี้อาจจะใช้ม้ากินเบี้ยนะครับ หรือนะฮะ ถ้าไปหลบอีกแบบหนึ่งสมมุติหลบลงมาด้านล่างอันนี้อาจจะเอาเบี้ยกินขึ้นมา ทำไมต้องเอาเบี้ยกินลักษณะนี้เพราะว่า เราต้องการเบี้ยคู่เบี้ยคู่เนี่ยมันเวลามันอยู่คู่กันเนี่ยอานุภาพของมันช่างร้ายกาจยิ่งนักนะครับม้าตัวล่างเนี่ยเดินยากมากโคนเนี่ยขึ้นลำบากนะครับลงจุดนี้ เพราะงั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงจะคิดเหมือนผมสิ่งที่หลายคนคิดก็คืออ้าวงั้นก็เอาโคนกินเบี้ยดิพี่ ใช่ครับ เอาโคนกินเบี้ยพอเอาโคนกินเบี้ยหลายคนคงจะเห็นแล้วว่า ไอ้ที่ AI มันบิ้วมาทั้งหมดเนี่ยมันเพื่ออะไร แต่ถ้าหลายคนยังคิดไม่ออกมาดูพร้อมกัน นี่ครับ คือเดินได้2แต้ม แต้มแรก อันนี้ที่ผมคิดนะ อันนี้คือผมคิดว่าเอ้ยเอาม้าไปจับได้หรือเปล่าพอม้าไปจับเนี่ยคืออะไรไอเดียก็คือว่าล่อให้เขาเนี่ยเอาเรือมาผูก ซึ่งก็แน่นอนครับล่อให้เขาเอาเรือมาผูกพอเอาเรือมาผูกเราจะได้เอาม้าตัดโคน happy ending เห็นไหมล่อเอาเรือให้เขาเอาเรือมาผูกโคน พอเขาเอาเรือมาผูกโคนเสร็จ เราก็จะได้กินโคนเขา ไอ้นี่ถามว่าเดินได้ไหมก็เดินได้นะ เป็นต่อเรียบๆด้วย สบาย เป็นต่อแบบใครเห็นก็คือโอเคเป็นต่อละเนี่ยกินเข้าไปเสร็จเขาเรือกินเนี่ย เราก็เอานู่นนะเอาเรือไปกินม้าเขาเท่ากับว่าเราสุดท้ายเรามีโคน2ตัวอุ้ยเป็นต่อเยอะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเดินให้คมเนี่ย คุณอยากจะฝึกวิธีการเดินให้คมแบบพวกสุดยอดเซียนหรือพวก AI เนี่ย สมมุติแต้มเนี้ยคุณเอาม้าไปจับเสร็จใช่ไหมช็อตต่อไปเนี่ยที่เราควรเดินคืออะไรรู้ไหม ช็อตนี้ครับเวลาตีต้องตีให้สุดรีดตาเดินฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากที่สุด ให้เขาเดินทีหนึ่งแล้วเราได้เดินหลาย ๆ ที อย่างเงี้ยคือเราได้เดินหลายที เพราะการเอาเรือเนี่ยไปวางตำแหน่งเนี้ยมันทำให้ม้าเขาเป็นจุดอ่อน เพราะว่าถ้าเขาขยับเช่นไปกินเบี้ยกินอะไรเงี้ยเรากินม้าฟรีทันที มันทำให้เขาต้องมีภาระโดยการ เอาบางอย่างไปแก้ม้าเขา พอเข้าใจใช่ไหมครับเอาบางอย่างไปแก้ม้าเขาเช่น เราขยับเรือมาตำแหน่งเนี้ย คือม้าตัวเนี้ย ถามว่าเอาตัวอะไรผูกได้ไหมไม่มีนะครับเขาจะต้องใช้ขุนเนี่ยลงมาผูก เพราะถ้าเขาไม่ผูกเนี่ยโดนกินม้าฟรี อันนี้หลายคนน่าจะเห็น หรือหลบม้าก็ไม่ได้เพราะเรือมันกดอยู่เนี่ยพอหลบมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าเราได้เอาเรือยึดเลนเนี่ยฟรีๆอันนี้เราต้องค่อยๆคิดนะหมากรุกเนี่ยคุณต้องค่อยๆฟังคำพูดผมแล้วค่อยๆจินตนาการตาม อย่าหาว่าผมพูดเยอะนะครับ คือผมแบบพยายามจะเค้นแบบความเข้าใจว่าของพวกเนี้ยมันฝึกกันยากทุกคน เนี่ยพอเขาหลบเสร็จปุ๊บใช่ไหม ตำแหน่งเนี้ยเรา เอาม้ากินโคนเขาได้ละ แต่ถ้าเป็น best move เนี่ยกินตำแหน่งนี้ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาเบี้ยกินเบี้ยผมไม่เข้าใจ ผมคิดว่าม้าตัดโคนเนี่ยมันโอเคแล้ว เอาม้าตัดโคนเนี่ยมันมีจุดที่ต้องระวังอยู่ เพราะว่าพอม้าตัดโคนเนี่ย คือเรารู้แล้วถ้าเขาเอาเรือกินม้าเนี่ย เรากินม้าเขาคืน อันนี้จบง่ายมาก แต่ถ้าเขาเอาเบี้ยกิน ไอช็อตเนี่ยหัวใจสำคัญ ถ้าคุณเอาโคนกินเนี่ย คุณอาจจะเจอ เขาเอาม้าจับโคนกับเรือ เพราะถ้าคุณถอยลงมาเนี่ยอันนี้เขาเอาม้ากินโคน คุณเอาเบี้ยกินใช่ไหมเขาเอาเรือกินม้าคุณ คุณเอาเรือกินม้าเขาค่อยๆคิดตาม มันจะกลายเป็นแบบนี้ มันจะไม่ค่อย happy ending เท่าไหร่นะครับในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าคุณ ใช้ในส่วนโคนกินเบี้ย เพราะงั้นมันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเดินเบี้ยขึ้นมาผูก พอเดินเบี้ยขึ้นมาผูกในลักษณะนี้เสร็จเนี่ย สิ่งต่อไปนะครับที่เราจะทำก็คือว่า เดี๋ยวขอดูนะสิ่งต่อไปที่เราจะทำคืออะไรต่อเนี่ยคือเราใช้เบี้ยมาผูกเสร็จไหมสีขาวจะเดินอะไรบ้างผมยังไม่รู้เลยสีขาวจะเดินอะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง ม้าจับเรือ ม้าจับเรือได้นะ สีขาวเดินม้าจับเรือเราอาจจะใช้วิธีการนี่ก็ได้ ขยับเรือมา สวยๆนะม้าจับเรือแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วก็ขยับเรือถอยลงมาทีเนี้ยมันอยู่ที่ว่าสีขาวเนี่ยจะเดินในลักษณะไหนละมันมีแต้มที่ลึกอยู่นะครับทุกคนมันมีแต้มที่ลึกมากๆคือถ้าเขาเดินม้าเนี่ยอันนี้แน่นอนเรา ขยับโคนขึ้นคือเท่านี้เราเป็นต่อโคนตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมถูกไหมฮะเราเป็นต่อโคนตัวหนึ่งแล้วแต่ถ้าหมากฝ่ายสีขาวเขากะว่า ใช้เรือตัดม้าเนี่ย อันนี้ก็เป็นแต้มลึกเหมือนกันนะใช้เรือตัดม้าแล้วก็เบี้ยกิน เขาใช้ม้าลุกใช่ไหม เราก็ถอยขุนนะ หลบแบบนี้อย่าไปหลบเข้าตาลุกเขา ตำแหน่งเนี้ยเขาอาจจะใช้ม้าจับเรือก่อนก็ได้ ใช้ม้าจับเรือก่อนใช้ม้าจับเรือเราอาจจะนี่ก็ได้ กินเบี้ยนะครับ คือศอกของเราคือเราอยากให้เขาเอาม้ากินโคนแค่นี้หลักๆแบบง่ายๆเลยแค่นี้เอง เราอยากให้เขาม้ากินโคนครับเพราะว่าถ้าเขาเอาม้ากินโคนเนี่ย เราก็จะเอาเรือมาลุกคืนในตำแหน่งนี้ อันนี้แบบช็อตแบบง่ายมากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบเดินขุน สมมุติเขาเดินขุนมาแล้วกันเราจะไปเดินยังไงเราก็เดินเนี่ย เรือกินเบี้ยอีกตัวหนึ่งก็ได้ เพราะอะไรฮะเพราะว่าถ้าเขาเอาม้ากินโคน เราก็ลุกแล้วไปกินม้าคืนอันนี้แต้มพวกนี้มันลึกนะครับ ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก มันเกินกว่าที่ มนุษย์จะคิด ผมว่ามันเกินกว่ามนุษย์จะคิดมากซึ่งการทำไอเดียแล้วก็กินเข้ามาแล้วก็บุกโถมมาแบบผมว้าวนะผมว้าวมากๆแล้วเราค่อยมานั่งแกะความคิดแบบว่ามันคิดอะไรอยู่ ผมรู้สึกว่าโอ้โหหมากรุกเนี่ยมันมีอะไรที่ มากกว่านั้นอีกเยอะเลยอะ ที่กับการแค่ว่าในเรื่องของตำแหน่งทางเดินมันมีอะไรอีกเยอะมากนะครับก็ยังไงก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไปพิจารณาดูก็แล้วกันผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็เหี้ยมเกรียมมากขึ้นไอช็อตที่ควรจะไปได้กินฟรีก็ทำจังหวะก่อนให้รีดตาเดินให้สุดแล้วค่อยไปไล่กินฟรีอันนี้จะดีมากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า 20 ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง QR Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์ @หมากรุกไทยได้นะครับ
I'm sorry that I let you down. There was a lot that I pretended not to see. But I'm here for the fight this round. And I won't stop until you're standing next to me. I'm done making believe I'm done with the game, and I'm taking a knee. I won't run and hide when I don't agree. I'm not holding.